สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมเสื้อยืดงานแบรนด์สวยๆกันนะพี่ๆ ต้นนี้เป็นงานแบรนด์แบบจากอเมริกาเป็นสินค้ามือสองที่ซักแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบงาน oversize 40 บวก 50 บวก ซึ่งสาวๆอก 30 บวกใส่ได้ทุกคนนะคะ เป็นงานไม่เน้นเข้ารูปเป็นงานแบรนด์ พี่ๆ ตัวนี้นะจะเป็นของ Outdoor Life ผ้าคือดีมากเลยค่ะ อก 50 อก 50 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆอก 40 ถึง 50 ใส่ได้ เดี๋ยวน้องเอ๋ให้ดูแบรนด์ตัวนี้พี่ค่ะมีในเว็บไซต์พี่ดูเลย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆขาเสื้อยืดงานแบรนด์นะ150 บาททุกตัว ผ้าดีๆทั้งนั้นเลยพี่ๆก็รู้ใช่ไหมว่าผ้าแบรนด์อ่ะมันแบบคือมันดีอ่ะมันดีมากแล้วเป็นสินค้ามือสองที่น้องเอ๋ซักแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่ง Outdoor Life นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เปิดดูในเว็บไซต์พี่ๆเจอแน่นอน ผ้าดีมากสีน้ำตาลแบบเป็นงานที่แบบ เท่มากอะไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปอันนี้รู้จักกันทุกคน คือล็อตนี้มาจากอเมริกาเลยนะคะ อก 48 ค่ะ เป็น oversize นะคะ เป็น oversize ทั้งหมดเลย คือสีเทาอ่ะจะสวยๆเรียบๆ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าตัวกี่พัน ว่าตัวกี่บาท โอ้โห เหยียบพัน 979 บาท ตัวนี้ พี่ๆ ตัวนี้เลย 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 อ่ะ ราคาจากน้องเอ๋นะพี่ๆ150 บาทหนูซัก แล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะพี่ๆ แล้วก็ซื้อครบ 200 บาทก็ส่งฟรีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือตัวที่ 2 อก 48 เป็นงานที่แบบใส่ oversize นะคะ สาวสาวสาวอก 30 บวกใส่ได้เลย ส่วนคนรูปร่างท้วมร่างใหญ่ก็สบายค่ะ ใส่ได้สบาย <laughs> พูดผิดๆถูกๆขออภัยด้วย ไปต่อ กันที่ตัวต่อไป อก 48 สวยมาก พี่ๆดู ลายการ์ตูนคือเสื้อยืดอ่ะมันเป็นงานอมตะ เสื้อยืดอ่ะมันเป็นงานอมตะนะพี่ๆนะ โอ้32 US เป็นเงินเท่าไหร่คะ32คูณ35 เป็นเงินเท่าไหร่จ๊ะ32คูณ35พันกว่าบาทไหม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
ประมาณพันกว่าบาทเนาะ เออ32คูณ35ลายนี้ ลายนี้พี่ๆลายนี้ เออ เป็นแบบ เป็นแบรนด์ที่แบบอยู่ในเว็บไซต์เลยนะ เออ นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ48นะพี่ๆนะ ตัวนี้ เปิดให้พี่ๆดูแบบทีละตัวทีละตัวอย่างนี้เลย คือมันเป็นเสื้อยืดงานแบรนด์ไงแล้วมันเป็นแบรนด์มาจากอเมริกาบางทีหนูก็ไม่รู้จักแต่หนูก็จะค้นหาให้พี่ๆดูเนาะถ้าเกิดชื่นชอบงานแบรนด์งานแบบตัวพันสองพันเงี้ยพี่ๆซื้อได้ในราคา150 บาท ต่อไป Hanes ไม่รู้แหละเขาเขียนว่า Hanes เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นงานแบรนด์ ขึ้นในเว็บไซต์ค่ะ ขึ้นในเว็บไซต์เหมือนกัน120 80 80 ดอลลาร์120 ดอลลาร์โอ้โห 3-4 พัน พี่ อันนี้นะคะ ไม่รู้หนูอ่านถูกหรือเปล่านะ Hanes นะพี่แบรนด์ตัวนี้นะสีดำอก48ตัวประมาณ 5-6 พันน่ะเออไม่ใช่ 3-4 พันน่ะมีตั้งแต่80มีตั้งแต่80 US นี่น้องเอ๋ให้ดูนี่80จนถึง120นะคะเลื่อนดูได้เลยคือพอของไปถึงปุ๊บอ่ะพี่ๆสามารถถ่ายรูปแล้วก็เช็คในเว็บไซต์ได้เลยเพราะว่าในคลิปนี้จะเป็นงานแบรนด์ล้วนทั้งหมดเลยนะคะเป็นเสื้อยืดงานแบรนด์ล้วน oversize ใส่ดีใส่สวยนะคะพี่ๆเป็นสินค้ามือสองสภาพยังไงก็ไม่ 100% เนาะประมาณ 90% เพราะหนูคัดมาให้สวยๆแล้วนะพี่ๆแต่ถ้าอยากได้แบบเสื้อที่แบบมีราคาแล้วพี่ๆซื้อในราคาเบาๆอ่ะ150 บาท คุ้มไหมคุ้ม คุ้มมากเลยเพราะว่าโอ้โหพี่ๆโอ้ ลายหน้าหลังเห็นไหม เออสกรีนหน้าหลังเลยตัวนี้อก50ตัวนี้อก50สตาร์ทตั้งแต่20 ดอลลาร์ก็600-700 <gasps> อู้600-700เลยเหรอ อู้พี่ๆค่ะ อู้ นี่ค่ะพี่ๆตัวนี้นะมีในเว็บไซต์นะคะตัวนี้มีในเว็บไซต์นะคะเป็นงานแบรนด์นะคะสวยและใหม่มากสีดำนะคะปกติเสื้อยืดนะคะ ปกติเสื้อยืดที่ขึ้นห้างเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะผ้าดีๆนะคะก็ประมาณ 400-500 อยู่แล้ว 400-500 อยู่แล้วและยิ่งเป็นแบรนด์ต่างประเทศอ่ะพี่ๆอย่างน้อยๆก็จะสตาร์ทพันไป900แบบต่ำๆเลยไป สภาพประมาณ 90% เนาะพี่ๆเพราะว่าเป็นสินค้ามือสองแต่ไม่มีย้วยนะสวยมากนี่ค่ะอุ้ยตัวนี้คือมันมีสกรีนหน้าหลังเลยนะพี่ๆดูดิ ถ้าชอบนะคะแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมทาง YouTube น้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE คือเสื้อยืดอะเป็นเสื้อที่ใส่ได้ตลอดพี่ๆค่ะเปลี่ยนอารมณ์เราใส่เสื้อยืดไปเดินห้างไปซื้อของได้นะ สวยนะ แล้วมันดูวัยรุ่นด้วยอ่ะพี่ๆเสื้อยืดงานแบรนด์นะคะสวยมากอ่ะ ตัวนี้ตัวต่อไป คือเรารีวิวไปด้วยแล้วเราก็ search ข้อมูลไปด้วยอ่ะเพื่อที่จะให้พี่ๆเห็นไงว่ามันเป็นล็อตที่เป็นงานแบรนด์ของต่างประเทศจริงๆนะพี่ๆนะอันนี้อก44ตัวนี้อก44ขึ้นไหมตู้ขึ้นไหม
ไม่ ขึ้นค่ะแต่มันไม่มีราคาให้ดูค่ะ
อ๋อขึ้นแต่ไม่มีราคาให้ดู
ใช่ค่ะนี่ค่ะเป็นรูปด้วย
ไม่เป็นไร พี่ๆขาตัวนี้ก็ขึ้นเว็บไซต์เหมือนกันแต่เขาไม่ได้บอกราคาเพราะว่าบางตัวถ้าแพงมากๆนะพี่ๆถ้าแพงมากๆเขาไม่แจ้งราคานะเขาจะมีแบบจำกัดสมาชิกด้วยเนี่ยค่ะพี่ๆลายแบบเนี้ยคือเป็นลายตามหาเป็นงานเล่นเลยนะ คนเล่นงานเลยนะอ๋อเขาขึ้นอยู่น้อง25 25 US ค่ะ ประมาณ 700-800 25 US ดอลลาร์นะคะพี่ๆขานี่นี่เห็นไหมถ้าเป็นแบรนด์ตัวนี้ประมาณ 700-800 บาท โอ้โห เสื้อยืดแต่ละตัวไม่ใช่ราคาแบบถูกๆนะพี่ๆ งานในไลฟ์นี้ขอโทษค่ะ งานในคลิปนี้ก็มีแต่แบบ <laughs> ตัวหนึ่งแบบ 700-800 พันกว่า 3,000 กว่าก็มีนะคะ เอาไปค่ะ งานแบรนด์เสื้อยืดงานแบรนด์นะพี่ๆ ใส่สวยใส่สบาย ใส่ได้ทุกคนอก 30 บวกใส่ได้เลยงาน oversize จากอเมริกานะพี่นะ อ่ะ 150 บาท อุ้ย ต่อไปนะคะ เป็นอก 56 อก 56 ค่ะพี่ๆ สวยมากอ่ะ ข้างหน้านะ ข้างหน้า นี่ข้างหลัง นี่ข้างหลัง โอ้โห ทำไมสวยอย่างเงี้ย 3,000 <laughs> พี่ๆ ตัวนี้ 3,000 ราคา นี่เห็นไหม ราคา 3,000 มีในเว็บไซต์ คือถ้าเกิดว่าถ่ายรูปแล้วขึ้นเว็บไซต์นะคะ ถ้าน้องเอ๋ถ่ายรูปแล้วขึ้นเว็บไซต์ให้พี่ๆเห็นอย่างนี้ คือมันเป็นงานแบรนด์นะ มันมี นั่นแหละ มันตรวจสอบได้ว่างั้นเถอะ นี่ตัวนี้ 3,000 พี่ 150 คุ้มไม่คุ้ม ใครชอบเล่นงานแบรนด์นะ หนูบอกเลยคลิปนี้พี่ๆ มาเอาไปใส่ ใส่เล่น ใส่นอน ใส่เที่ยวก็ได้ เสื้อ oversize คือใส่ได้ทุกคน ที่อเมริกาเห็นไหมฮิปฮอปเขาก็ใส่แต่ตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นแหละ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ขายได้ไหมสวย ชักหวง ชักหวง อ่ะ ขายก็ขาย ถ้าพี่ๆสนใจพี่ทักมาเลย 150 บาทเท่านั้น มาตัวต่อไปเจอไหมลูก อ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายไป หนูหาข้อมูลไป หนูโชว์ไปเรื่อยๆนะพี่ๆ ไม่ต้องรีบเด้อ เพราะหนูก็ยังใหม่กับงานตัวนี้อยู่ อุ๊ย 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 พี่ๆ ตัวนี้ เสื้อยืดใครว่าถูก เสื้อยืดใครว่าถูก 1,950 บาท 1,950 บาท นี่ของแบรนด์อันนี้เด้ นี่นี่นี่ นี่แหละ ของแบรนด์อันนี้ นี่นี่ โอ้ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ 1,950 บาท พี่ๆค่ะ อ่ะ โทรศัพท์ไปค่ะ 1,950 บาทอะตัวเนี้ย คือของหนูอะเหมือนเปียบเลย แค่ของหนูเป็นมือสองแค่นั้นเอง แต่หนูคัดสภาพมาคือเกิน 90อะค่ะพี่ๆ แต่ 90% อะงานแบรนด์ผ้าดีๆอะ คุ้มนะ มาจากอเมริกานะคะล็อตนี้อะ สวยอะ สวยอ่ะพี่ๆสวยนะดูดิ เห็นไหมเห็นเรียบๆอย่างเงี้ยเสื้อยืดอ่ะเขาซื้อพี่ๆเคยเห็นที่เขาซื้อกันตัวเป็นแสนเคยเห็นไหมเสื้อยืดตัว8-9 หมื่นตัวละเป็นล้านยังมีอ่ะเคยเห็นไหม เออแต่ละตัวที่หนูเอามาให้พี่ๆเนี่ยพันกว่า2,000กว่า3,000กว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ150เออ150คิดดูเอารีวิวไปด้วยเช็คไปด้วยก็ไม่รู้ว่านี่คือใหม่สำหรับเราอยู่มันยังใหม่สำหรับน้องเอ๋อยู่เนาะน้องเอ๋ก็จะ เช็คไปเดี๋ยวทำการบ้านมาดีๆเช็คไว้ให้ดูให้พี่ๆดูถ้าเกิดท่านไหนเล่นเสื้อยืดอยู่แล้วเงี้ยเห็นปุ๊บก็อาจจะรู้เลยทันทีอย่างเงี้ย ตัวต่อไปสวยมากสีเทา ตัวนี้อกได้52อกได้52นะคะดูด้านหลัง 4,500 6,000 กว่า โอ้โหพี่ๆหนูเห็นราคาแล้วหนูตกใจ 4,500 6,000 กว่า นี่ค่ะนี่ค่ะขึ้นเว็บไซต์เลยค่ะ เสื้อตัวนี้ขึ้นเว็บไซต์เลยนะคะนี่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 เห็นไหมนี่สัญลักษณ์เขาจะเป็นอย่างนี้สัญลักษณ์เขาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ4,500ตกใจเลยอ่ะ พี่เสื้อผ้า ล็อตเนี้ยมีแต่ตัวแพงๆมีตัวหลายพันทั้งนั้นเลยนะคะ ฟังเป็นเล่นไปวัยรุ่น150 บาทมันถูกมากเลยนะใครว่าเสื้อยืดราคาถูกโอ้โหพี่ๆคือเสื้อยืดอะมันมีหลายราคาแหละตัวละแบบ100 กว่าบาท200-300 400-500อ่ะแต่อันนี้คืองานแบรนด์ที่เป็นมือสองนะพี่ๆนะดูตัวนี้สีสวยมาก ประมาณ700-800ตัวนี้20เท่าไหร่คะ20 ดอลลาร์700 กว่าบาท20 ดอลลาร์นี่ค่ะเงิน US นะคะ นี่ค่ะมันเป็นแบรนด์มาจากอเมริกานะพี่นะตัวนี้ เงินดอลลาร์เช็คออกมาเป็นเงินดอลลาร์ด้วยเห็นไหมคะ700 กว่าบาทค่ะ700 กว่าบาทเสื้อตัวละ700 กว่าบาทพี่ๆ สวยมากนะเอาไปในราคา150 บาทมันเป็นงานแบรนด์เนาะ ดูดิ ใส่สวยๆคุ้มๆค่ะ เจออีกไหมลูกมาตัวต่อไป ตัวต่อไปอ้าย Star Wars Star Wars เสื้อยืด Star Wars ตัวนี้ก็700-800ค่ะมีในเว็บไซต์นะคะอันนี้เป็นมือสองนะพี่เว็บไซต์นี่เป็นเว็บไซต์มือสองนะ20 ดอลลาร์หนูว่ามือหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ก็ประมาณ700-800ขนาดมือสองยัง700-800เลย Star Wars ตัวเนี้ย นะคะนี่เสื้อยืด Star Wars นะคะอก50ตัวนี้อกได้50นะคะทั้งคลิปนี้จะเป็นงาน oversize ทั้งหมดเลย150 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยหนูเคยเห็นนะเขาซื้อเสื้อยืดกันอะตัวแบบเป็นแสนเป็นล้านหลายหมื่นหนูเพิ่งเข้าใจวันนี้อ๋อราคา มันไม่ใช่ถูกๆอ่ะพี่ๆตัวต่อไป ตัวนี้อก46 50 ดอลลาร์ โอ้โหพี่ๆตัวนี้คือแบบตั้งแต่50 ดอลลาร์ เกือบ 2,000 มะหนูคูณให้พี่หน่อยสิ50คูณ35
ได้ค่ะรอสักครู่ค่ะ
เท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่
พี่ใหม่เปิดให้หน่อยสิเครื่องคิดเลขเปิดไม่ได้
อืม
สักครู่นะคะ
แป๊บนึง
หนูก็นะตอนนี้คำนวณอะไรไม่ถูกแล้วมัวแต่ตื่นเต้น
มือสั่นหมดแล้วค่ะ
มัวแต่ตื่นเต้น
35
50คูณ35ประมาณ
1,750
1,750 บาท 1,750 บาทอะตัวเนี้ยพี่ๆแต่ละตัวที่มาเนี่ยคือแบบ แต่ละตัวที่มานี่คือพันกว่า 2,000 กว่า 3,000 กว่าเลยนะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้เลยค่ะ คลิปนี้หนูอาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่าสำหรับเสื้อยืดงานแบรนด์สำหรับน้องเอ๋นะ <laughs> อาจจะยังใหม่อยู่เดี๋ยวหนูทำการบ้านไปเรื่อยๆหนูจะเร็วกว่านี้นะพี่ๆแต่ที่หนูอยากให้พี่ๆดูไงหนูเช็คให้ดูเพื่อพี่ๆจะได้รู้ว่าคือต้นแบบต้นตำรับเสื้อพวกนี้คืองานราคาแพงเด้อ เป็นของราคาแพงนะแล้วพี่ๆซื้อได้อะในราคา150 บาทอะถูกนะ ต่อไป อก50ตัวนี้อก50 25 ดอลลาร์ก็จะอยู่ประมาณ 700-800 บาทแหละเอา 700-800 บาทแหละอันนี้นี่ขึ้นในเว็บไซต์เหมือนกัน เป็นเงินดอลลาร์เพราะว่ามันเป็นแบรนด์มาจากอเมริกาเนาะพี่ๆเนาะอันนี้นี่คิดเป็นเงินไทยนี่เท่าไหร่990เห็นไหมคะ เงินไทยก็ขายอยู่990แล้วตัวนี้อก50ค่ะ เงินไทย990นะคะเมื่อกี้น้องเอ๋เช็คให้ดูในเว็บไซต์เนาะ พี่ๆดู นี่เป็นสีเทาค่ะสีเทาด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็น สกรีนแบบนี้นะคะคือหนูบอกเลยว่า งานพวกนี้มันเป็นงานคลาสสิกความใหม่ไม่มี 100% อยู่แล้วค่ะพี่ๆประมาณ 90% เพราะว่าหนูก็อันนี้มาให้แต่ถามว่าคุ้มไหมเราได้เสื้อราคาแพงไปคุ้มนะ สวยมากตัวนี้อก54ด้านหน้าด้านหลังมีลายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย พี่ๆ22ก็ประมาณ 700-800 บาทนะคะตัวหนึ่งประมาณ 700-800 บาทเสื้อยืดนะเนี่ย ตัวหนึ่ง 700-800 บาทแล้วอ่ะพี่ๆอ่ะดู ตัวนี้ค่ะเสียคะ พี่ดูราคาเอา 700-800 แล้ว อ่ะดูเนื้อผ้าไม่มีย้วยเลยค่ะเนื้อผ้าดีมากต้องยอมรับเลยว่าถ้าเป็นงานแบรนด์ที่มาจากอเมริกาเนื้อผ้าดีมากนะคะแต่สีมันไม่ได้สด 100% อยู่แล้วเนาะแต่มัน 90% เลยนะพี่ๆแต่มันเป็นงานแบรนด์อ่ะ ตัวหนึ่งแบบหลายพันอย่างน้อยๆก็ 800-900 700-800 เนี่ยพี่ๆในราคา150 บาทเป็นแบบโอ้โหคุ้มอ่ะ คุ้มเวอร์ อ่ะต่อไป อก48สีน้ำเงินเรียบๆเก๋ๆเลิศๆแต่ ราคา 70 US พี่ๆ70 และแบรนด์นี้เขาเน้นสีน้ำเงินด้วยนะ มีตั้งแต่ 20 70 เห็นไหม เห็นไหมคะ 70 เป็นเงินเท่าไหร่ เอาคือถ้า1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทตัวเนี้ยพี่ ราคาน้องแตะอยู่ที่1,000 กว่าบาทเลยนะคะ เป็นไซส์ XL เลยนะคะ เอา 48 นะคะพี่ๆค่ะคลิปนี้หนูอาจจะโชว์ได้ไม่กี่ตัวหนูต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวไปทำการบ้านมาดีๆ จะโชว์ให้เร็วกว่านี้ ให้เลือกเยอะๆกว่านี้ คือถ้าชอบตัวไหนก็บอกแล้วกัน มันสวยอะมันสวย มันเป็นเสื้อยืดงานแบรนด์ <laughs> มันคุ้มมากพี่ๆค่ะ มันคุ้มมากเลย คือลูกก็ใส่ได้ พ่อก็ใส่ได้ แม่ก็ใส่ได้ มันเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุกคนน่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ อก 44 อก 44 ตัวนี้ 600-700 บาท 600-700 บาทนะคะ เพราะว่าประมาณ 20 ดอลลาร์ นี่ค่ะ น้องเอกก็โชว์ไปนี่ค่ะ 20 เป็นเงิน US นะคะพี่ๆ เป็นเงิน US นะคะ 700 กว่าบาท 700 กว่าบาทตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้คือสวยและใหม่มาก อาเซียดูหน่อยค่ะ อก 44 นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้อก 44 ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เนี่ย เป็นเสื้อยืดงานแบบราคาแพงๆ ตัว 700-800 ตัว <laughs> 700-800 ตัวเป็นพัน 2,000 ทั้งนั้นเลยนะคะ คัดแบบสวยๆมาให้พี่ๆเลยค่ะ ต่อไป อก 50 อก 50 สีน้ำเงิน สวยค่ะ ตัวนี้สวยและใหม่มาก มา สวยและใหม่มากนะคะ คือเปิดไปดูแต่ละตัวคือขึ้นเว็บหน้าเว็บไซต์หมดเลย พี่ๆ ตัว 700-800 ทั้งนั้นนะคะ เป็นเงิน US หมดเลยค่ะ ในเว็บไซต์นี่จะเป็นเว็บไซต์มือสองด้วยนะ พี่ๆ ตัวหนึ่งอ่ะ เห็นไหม เงิน US ทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นงานแบรนด์ของอเมริกานะ ล็อตเนี้ยมันจะเป็นงานแบรนด์ของอเมริกา สังเกตไหม แทบจะทุกตัวเลย น้อยมากเลยที่จะขึ้นเป็นสกุลเงินไทย ขึ้นเป็นสกุลเงิน US ทั้งนั้น เพราะว่าพวกนี้จะเป็นงานแบรนด์ที่มาจากอเมริกานะพี่ๆนะ สวยเท่ คนอเมริกาชอบใส่เสื้อยืดนะ สวย ต่อไปอก 54 สวยมากอะอารมณ์แบบ โอ้โห อันนี้เงินยูโร 25 ยูโร คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,061 บาท 1,061 บาท พี่ๆดูนี่สัญลักษณ์ของเขา นี่สัญลักษณ์ของเขานี่คือเงินยูโร เห็นไหม อันนี้คือเป็นกระสอบงานแบรนด์ พี่ๆค่ะ อันนี้คือเป็นล็อตเนี้ยเป็นล็อตงานแบรนด์ที่ งานแบรนด์เน้นๆสวยๆเลยอะตัวเนี้ยอะ อก54นะคะลองใส่เสื้อยืดกันดูค่ะพี่ๆขาท่านไหนที่ยังไม่เคยลองดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามีแต่สวยๆอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยค่ะ มีความแบบ มีความหวานและมีความแบบทรงพลังอารมณ์เดียวกับแบ็คพิงค์เลยนะตัวเนี้ยจริงๆนะพี่ๆดูดิสวยเวอร์มากเลยเห็นไหมคะ อยากให้ได้อยากให้โดนอ่ะมันสวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย1,000 กว่าบาทค่ะตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่1,000 กว่าบาทนะคะต่อไป เนี่ย USA Strong เนี่ยพี่ๆดูป้ายดิ เห็นไหมคะ USA นะคะอก46อก46ค่ะด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลัง โอ้โห เห็นเรียบๆไม่อยากจะเชื่อ เห็นเรียบๆไม่อยากจะเชื่อตัวนี้ 11,960 ทุกคน 11,960 นี่ นี่ นี่ค่ะบาทนะอันนี้คือคิดเป็นเงินบาทแล้วนะนี่คิดเป็นเงินบาทนะคะอันนี้คือราคาอยู่ในเว็บไซต์พี่ขาเสื้องานแบรนด์ตัวนี้ราคาถึงหลักหมื่นเลยนะคือถ้าคนไม่เปิดไม่รู้ไม่ดูไม่เป็นไม่ได้เปิดเว็บไซต์เช็คเนี่ยหนูก็ไม่คิดว่าเสื้อตัวนี้จะขึ้นหลักหมื่นเลยนะโอ้โห ทำไปเล่นไปเมื่อกี้หนูเปิดดูในเว็บไซต์นะคะพี่คือตัวนี้เลยของ USA ตัวนี้เลยผ้านิ่มๆนะคะไม่มีย้วยด้วยแล้วก็พี่ดูความใหม่ตัวนี้ พี่ดูความใหม่ตัวนี้ คือหลักหมื่นเลยอะ เอาไป150 บาท หนูยังตกใจเลยอะพี่แต่ละตัวน่ะได้ไหมคะ มา บางตัวนะพี่บางทีอ่ะเขาจะเป็นกลุ่มเนาะเขาจะเป็นกลุ่มสินค้ามือสองเป็นงานแบรนด์มือสองอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเข้าไปดูอ่ะ เราไม่ได้เป็นสมาชิกเขาก็ไม่ได้ให้เราดูเด้แต่เขาจะมีขึ้นในเว็บไซต์อยู่บางทีหนูอาจจะไม่ได้แบบเอาราคามาให้พี่ๆดูนะแต่ถ้าเราค้นเจอในเว็บไซต์เจอสัญลักษณ์นี่คือเป็นงานแบรนด์ที่ตรวจสอบได้อยู่แล้ว ตัวนี้เก็บไว้ใส่เองได้ไหม <laughs> ตัวนี้เก็บไว้ใส่เองได้ไหมคะ ค่ะพี่ๆขาตัวนี้น้องเอ๋เก็บเองได้ไหม ตัวต่อไปค่ะ46ตัวนี้ไอตัวที่เรียบที่สุดคือตัวที่แพงที่สุด งงมากงงมากเลยอันนี้46ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังใครจะรู้ว่าเสื้อยืดตัวนี้คือ มาตัวเป็นหมื่นเลยนะ
มันหาเจอค่ะแต่ไม่มีราคา
ไม่เป็นไรค่ะขอแค่มันขึ้นเว็บไซต์ นี่ค่ะพี่ นี่ค่ะ เห็นไหม สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ บางตัวหนูอาจจะหาราคาให้พี่ๆไม่ได้นะเพราะว่า เขาต้องเป็นสมาชิกเข้าไปแบบเป็นกลุ่มเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบให้ราคาทุกคนอย่างเงี้ย นี่ค่ะ สวยมากโอ้โหตัวนี้ผ้าดีแล้วใหม่มากเลยนะคะ สีน้ำเงินตัวนี้ ชอบตัวไหนก็ทักมาได้เลยอะวันนี้เราเอาเท่านี้ก่อนนะคะ ประมาณ 20 กว่านาที เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปทำการบ้าน แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้เร็วกว่านี้สำหรับน้องเอ๋นะคะเสื้อยืดงานแบรนด์ก็ถือว่างานใหม่สำหรับน้องเอ๋ด้วย ก็ต้องขออภัยพี่ๆถ้าเกิดว่าช้าบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่อยากให้พี่ๆเห็นไงว่าแต่ละตัวแต่ละตัวหนูเช็คแล้วมันออกมาในเว็บไซต์หมดเลย มันเป็นของแพงหมดเลยนะพี่ๆนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชอบตัวไหนทักมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ